สวัสดีคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีดเดินป่า Hiking Knife นะครับผมวันนี้ผมมีมีดพับนะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันในหลากหลายแบรนด์แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพเท่านั้นที่ผมคัดมานะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆนะใครที่อยากฟังละเอียดท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะฮะ หลังจากที่ผมปล่อยสินค้าล็อตนี้ไปเผื่อมีคนสนใจไงปล่อยไปแล้วปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันเหลือแบบรุ่นที่มันเฉพาะเฉพาะที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเนื่องจากว่าถ้ารีวิวละเอียดแต่ละตัวเนี่ยน่าจะใช้เวลานานมากนะท่านผู้ชมผมคร่าวๆแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมคัดสรรนะฮะเป็นงานแบรนด์ที่มีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจเดียวกันก็คือให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด แบรนด์เหล่านี้มีดเหล่านี้ทุกตัวในวันนี้นะครับผมมีแรงบันดาลใจก็คือออกแบบให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะท่านผู้ชมผมต้องบอกแบบนี้เผื่อใครสนใจจะซื้อสินค้ากับผมนะฮะ วิธีการสั่งซื้อเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มแบบนี้ครับสมมุติว่าคุณสนใจสักเล่มหนึ่งเอาเป็นเล่มนี้แล้วกันนะฮะงานแบรนด์นี้แล้วกันนะ ให้คุณลองดูหมายเลขครับผมเขียนหมายเลขที่กล่องไว้เนี่ยคือเป็นหมายเลขอันดับมีดนะนะที่ร้านผมนะไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่ได้นะ <laughs> อันนี้คือใช้เฉพาะร้านผมเลยนะครับสมมติว่าคุณสนใจตัวนี้คุณดูหมายเลขหกนะฮะพอคุณดูเสร็จปั๊บอ่ะคุณรู้แล้วว่ามีดนี้คือเล่มที่หกนะครับให้คุณโทรมาที่เบอร์นี้ครับ เบอร์ผม ท่านผู้ชมโทรมาที่เบอร์ของผมแล้วก็ บอกผมเลยว่า อาจารย์อ๋อครับผมสนใจมีดเล่มที่หก นะอาจารย์จัดให้ผมหน่อยโอเคครับผมจัดไปเดี๋ยวแบบนี้ผมส่งให้นะหรือถ้าเกิดคุณสนใจตัวอื่นเช่นอาจารย์ผมสนใจเบอร์สิบอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมก็บอกว่าอาจารย์ ผมสนใจเบอร์สิบอาจารย์จัดให้ผมหน่อยได้ไหมนะฮะผมจะได้รู้เลยนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ผมเนี่ยส่งของผิดไปให้ท่านผู้ชมนะครับจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกกันนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคผมรีวิวแบบจัดเต็มแบบไม่ไม่ใช่เต็มงั้นคือผมรีวิวตามใจผมเลยนะท่านผู้ชมฮะผมรีวิวตามใจผมเลยนะ คุณถูกใจเล่มไหนก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่เล่มที่หนึ่งนะครับเล่มที่หนึ่ง งานแบรนด์โบรกเกอร์นะครับผมอันนี้มีสองเล่มนะ ผมมีสองเล่ม ที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมมีแค่สองเล่มเท่านั้นนะฮะ งานแบรนด์นี้เนี่ยไม่ค่อยดังในไทยแต่ว่าเป็นที่นิยมในประเทศเพื่อนบ้านอยู่หลายประเทศ นี่นะครับผมงาน Tree Band นะ คือเป็นลักษณะของต้นไม้แน่นอนครับว่าวันนี้คือแรงบันดาลใจคือธรรมชาตินะฮะ แล้วมาดูที่ผลิตภัณฑ์ของเขากันนะฮะ คุณดูนี่ครับโบรกเกอร์เนี่ย เขาออกแบบแบรนด์ตัวนี้มาด้วยรหัส ดี เอ หนึ่งศูนย์สี่ เนี่ยนะครับใบมีดเป็นสีเทาๆไม่ใช่สีเงินนะนี่คือสีเทานะครับผมพร้อมกับตรงปลายเนี่ยเจาะรูหนึ่งรู แล้วเวลาเราโชว์เงี้ยนะเราสามารถแขวนโชว์ได้นะฮะ คุณดูวัสดุในส่วนอื่นครับเป็นสแตนเลสนะฮะไม่ใช่พลาสติกนะฮะไม่ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นสแตนเลสมาพร้อมกับด้ามไม้ส่วนใหญ่งานมีดพับเนี่ยนะเขาจะมาพร้อมกับด้ามไม้เนื่องจากว่า ด้ามไม้เนี่ยนะฮะมันให้อารมณ์ที่ คลาสสิกกว่านั่นเอง แทนที่เขาจะใช้วัสดุที่เป็นแบบว่าคล้ายๆด้ามของโคลัมเบียนะฮะที่เป็นวัสดุชั้นสูงนะที่เขาใช้เทคโนโลยีที่ทำออกมาให้เหมือนด้ามไม้ที่สุดนะฮะ เพื่อเพื่ออันนั้นอ่ะคือมันมีประโยชน์กว่าคือมันมันรักษาอุณหภูมิได้ดีมันไม่ชื้นนะทำให้มีดเนี่ยอยู่ได้นานแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยด้ามไม้อ่ะสวยกว่า feeling ดีกว่าแต่ปัญหาคืออย่าเก็บในที่ที่มันชื้นๆมันจะพังง่ายนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาเลยออกแบบตัวนั้นมาแต่ว่าตัวนี้เป็นด้ามไม้แท้ท่านผู้ชมลองดูครับ นี่ feel นี้เลยครับน้ำหนักก็ใช้ได้ เผื่อคุณสนใจครับเบอร์หนึ่งครับตัวนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ มาดูเบอร์สอง งานบัคกันหน่อยดีกว่า ท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่างานบัคเนี่ยนะฮะมันเป็นงานยอดเยี่ยมมากๆเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนปืนสั้น นะฮะแต่เรื่องของมีดพับของเขาก็ไม่แพ้เช่นกันนะฮะไม่แพ้ใครเช่นกันเอามาประชันกันได้เลยนะครับดูครับดูงานตัวนี้ออกแบบให้เหมือนกับธรรมชาติที่สุดนะครับด้ามเป็นด้ามไม้สีอ่อนๆแบบนี้นะฮะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์บัคบนใบมีดเปิดคมแล้วสามารถใช้งานได้นะครับผมมีตัวล็อกพับสะบัดแบบ ได้มาตรฐานนะครับผมตรงคล้ายๆตรง fitting ด้านบนเนี่ยนะฮะ เขาใช้ลักษณะของการเจาะเข้าไปในเนื้อสแตนเลสนะครับผมให้มีความเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนกับหินนั่นเอง ผมบอกแล้วว่าแรงบันดาลใจวันนี้คือธรรมชาตินี่คือก้อนหินแล้วด้านหลังตรงนี้สามารถ ร้อยเชือกได้ตรงนี้สามารถทุบกระจกได้เวลาที่คุณเดินทางไปปรากฏว่า ระบบไฟฟ้าในรถมีปัญหาหรือว่ากระจกมีปัญหาสามารถใช้ตรงนี้เนี่ยทุบได้นะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมการพกอาวุธแบบนี้นะฮะ นี่ครับผมงานบัคนะครับเบอร์สอง อ๋อโอเค ต่อมาเบอร์ที่สามครับคือตัวเนี้ย มันเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่เลยงานบัคเหมือนกันนะท่านผู้ชมมันแตกต่างตรงที่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ เบอร์สามจะสีเข้มกว่าเบอร์สองจะสีอ่อนเพราะฉะนั้นผมจะขอไม่รีวิวเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นดูนะครับนี่ชอบแบบไหนแบบอ่อนแบบเข้มเลือกได้นะฮะอ่ะมาดูที่เบอร์สี่กันบ้างเบอร์สี่งานชองหมิง ของจีน อ่ะคุณดูครับว่าธรรมชาติยังไง ใบมีดนะฮะออกเป็นสี เงินเงิน ปนเทาๆ พร้อมกับลวดลายเขากวางแบบนี้นะฮะ แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ตัว fitting มีความเรียบนะฮะแต่มันจะใส่ลวดลายตรงไม้เหตุผลที่บริเวณตรงนี้นะฮะเขาทำเรียบๆไม่ให้มีลวดลายเนื่องจากว่าตรงบริเวณใบมีดมีลวดลายแล้ว นะฮะบริเวณด้านท้ายมีลายไม้แล้วถ้ามีลายตรงนี้อีกเนี่ยมันจะทำให้ดูลายตาแล้วก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นการที่เขาเว้นไว้เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นสเปซที่ดีมากๆด้ามไม้ไม้แท้ครับผมมีหมุดสองจุดพร้อมกับตรงนี้ร้อยเชือกได้ นะฮะ เผื่อใครสนใจนะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเปิดใบมีดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมพับลงมาจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเซนติเมตรโดยประมาณนะครับผมงานชองมิงนะครับผมมีตัวคลิปเหน็บเอวแบบนี้สวยๆนะครับตีตาโลโก้ชองมิงนะครับผมโอเค ตัวที่สี่นะครับนี่คือตัวที่สี่ มาดูตัวที่ห้ากันโอ้โหท่านผู้ชมผมไปช้าไปไหมเนี่ยหกนาทีแล้วอ่ะไปอย่างไวเลยแล้วกันนะครับผมงาน Browning Browning แบรนด์ปืนอีกแล้วครับท่านผู้ชมฮะมาพร้อมกับด้ามจับลวดลายเป็นมังกร ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มังกรนะฮะ นี่คือเป็นไม้ทั้งแท่งนะครับผมแต่ว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างเบานะตัวเนี้ยพกพาแบบเบาๆ นะน้ำตาลเข้มนะครับผมงานแบรนด์ Browning งานแบรนด์ปืนนะตัวนี้ อ่ะให้ feeling ที่ดีนะครับผมตัวใหญ่กว่านะตัวเนี้ย ด้ามเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสักสิบสองถึงสิบสามเลยนะครับผมเปิดใบมีดมาจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเลยนะฮะ กับเบอร์ที่ห้านะครับผมเบอร์ที่หก Browning เช่นกันครับผมฮะ แต่ตัวนี้มีใบมีดเปิดร่องเลือดครับ เปิดร่องเลือดแบบนี้ฮะ แล้วก็ตัวมีดนะครับผมจะมีส่วนที่เป็นไม้ผสมกับเป็นสแตนเลสนะครับผมลักษณะคือเหมือนกับว่าบ้านที่อยู่กลางป่านั่นเองฮะ บ้านที่อยู่กลางป่าใช้มีดเล่มนี้ในการ ทำประกอบกิจการการแล่เนื้อหรือว่าไม่ใช่แล่เนื้อนะเหมือนกับว่าทำอะไรเล็กน้อยนะใช้ชีวิตอาศัยเอาตัวรอดในป่านะมีตัวคลิปเหน็บเอวพร้อมกับร้อยเชือกแบบนี้ให้นะครับผมจริงๆราคามันแรงมากนะแต่ผม drop ราคาลงมาเพื่อให้ขายในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับท่านผู้ชมฮะ ผมมีขาดทุนผมบอกเลยว่ามีขาดทุนอยู่ในเล่มนี้หนึ่งแล้วขาดทุนครับผมนี่ขาดทุนแล้วฮะ ตัวใหญ่อะกองใหญ่นู่นนะขาดทุนแล้วฮะ คือขาดทุนอยู่หลายตัวเหมือนกันแต่ว่าให้มันเข้าตรีมเดียวกันนะอันนี้ผมยอมรับนะตัวไหนตัวเล็กเนี่ยอ่าโอเคได้กำไรอันนั้นได้ได้กำไรอยู่บ้างแต่อันไหนขาดทุนก็บอกขาดทุนครับอ่ะนี่คือเบอร์หกครับ เบอร์เจ็ด Browning ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดเนี่ยนะฮะเหมือนกันเดะเลยแต่เพียงแค่สีเบอร์แปดจะเข้มกว่า นี่นะอันนี้เบอร์เจ็ดครับผมนี่เบอร์แปดนะครับผมสันท้าย สามารถเปิดขวดตัดลวดตัด belt ได้นะฮะ แล้วก็ทุบกระจกได้ อเนกประสงค์นะฮะ สองเล่มนี้คืออเนกประสงค์มากเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับผมแล้วก็เบอร์เก้าเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนกับเบอร์ห้าเพียงแค่เบอร์เก้าเนี่ยสีจะเข้มกว่าท่านผู้ชมลองสังเกตดูครับ อ่ะ นี่ฮะลวดลายมังกรเหมือนกันนะ แบบนี้แตกต่างไหม เบอร์ห้าเข้มกว่านะครับเบอร์เก้าอ่อนกว่านะผมพูดผิดนะครับผมนี่นะ ความชัดเจนจะอยู่ตรงนี้ผมก็เลยแยกห่างๆกันไว้เดี๋ยวมันจะแยกกันไม่ออกนะครับผม เบอร์สิบอ้าว ตัวนี้แบรนด์นาวีครับ นาวี นาวีไนฟ์นะครับผม ไม้แท้ดีไซน์เรียบหรูดูแพง อันนี้โดยส่วนตัวเนี่ยนะผมว่าเหมาะกับผู้หญิง เหมาะกับคุณผู้หญิงที่เก็บสะสมนะครับหรือถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชายเนี่ยต้องเป็นคุณผู้ชายที่ลักษณะใจเย็นครับเพราะมันให้อารมณ์แบบใจเย็นตัวนี้ มันไม่ได้ดูซ่าเหมือนตัวอื่นนะครับผมใครที่เป็นผู้ชายใจเย็นน่าเก็บครับตัวนี้ ถือ feeling เนี่ยนะครับผมลองดูครับนี่ feeling ถือโคตรเท่เลยนะเข้ามือมากๆตัวนี้นะ และตัวที่อันนี้ตัวที่สิบนะครับผมและตัวที่สิบเอ็ดนะฮะ อ่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ผมใช้ energy ค่อนข้างเยอะนะตั้งแต่ทำคลิป มีดเมื่อเช้าเลยนะฮะ มีดโคลัมเบีย <laughs> หมดพลังนะฮะอ่ะโอเค นี่คือด้ามไม้พร้อมกับแบรนด์ซ็อกนะครับผมตัวนี้คือมีดที่รู้สึกว่าจับแล้วเนี่ยน้ำหนักเยอะสุดในบรรดาที่รีวิวมาทั้งสิบตัวนะครับผมงานแบรนด์ซ็อกนะฮะ มีความเป็นไม้กับสีดำๆแบบนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเริ่มหมด energy นะใครอยากได้รีวิวเพิ่มเติมสามารถโทรมาพูดคุยกับผมได้นะฮะ ไม่ว่ากันนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่จ้าไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ